สวัสดีครับพลพรรคนักปรุงครับนี่เป็นอีกหนึ่งสัปดาห์นะครับที่เราอยู่กับเรื่องราวของความหวานไม่รู้จบโดยเฉพาะสัปดาห์นี้นะครับของหวานที่พลตั้งใจนำเสนอล้วนเป็นของหวานที่มีลูกเล่นครับที่ทำให้เกิดคำถามและความต้องการที่จะค้นหากับผู้พบเห็นนะครับโดยที่เมนูหวานๆเมนูแรกของพลเนี่ยนะครับมีกลิ่นอายของความเป็นชีสเค้กแต่ว่าทำง่ายเหลือเกินครับส่วนอีกเมนูหนึ่งนะครับพลขอเอาใจคนชอบของหวานที่มีรสชาติของกาแฟก็แล้วกันเมนูหวานๆในวันนี้จะเป็นเมนูอะไรกันบ้างสักครู่กลับมาหวานกันต่อในครัวนะครับ ถ้าคุณเป็นคนที่ชอบชีสเค้กนะครับคุณจะหลงรักขนมปังชีสเค้กส้มของพลครับแค่มีเครื่องทำแซนด์วิชก็สามารถทำได้แล้วครับก่อนอื่นนะครับตีครีมชีสนะครับสองร้อยห้าสิบกรัมพอนุ่มขึ้นก็ใส่น้ำตาลไอซิ่งลงไปหนึ่งช้อนโต๊ะ ตามด้วยไข่ไก่หนึ่งฟองครับ ตีครีมชีสนะครับแล้วก็ไข่ แล้วก็ทุกอย่างให้เข้ากันครับผมเพิ่มความหอมนิดนึงนะฮะเนื่องจากว่าวันนี้บอกไว้แล้วว่าจะทำขนมปังชีสเค้กส้มนะครับเพราะฉะนั้นก็ใส่เจ้ากลิ่นส้ม ลงในตัวครีมชีสของเราด้วยแล้วกันนะครับพลใช้กลิ่นส้มที่ต้องเรียกว่าสกัดมาจากธรรมชาตินะครับเพียงใช้แค่นิดเดียวเนี่ยฮะก็หอมกลิ่นส้มไปทั่วแล้วครับ อ่ะเรียบร้อยแล้วนะครับตัวไส้ครีมชีสของเราก็มีลักษณะนี้นะครับวันนี้บอกแล้วว่าเราจะทำขนมปังชีสเค้กส้มแหมของหวานนะครับเลือกใช้ขนมปังดีๆก็จะมีคุณค่าไปด้วยนะครับขนมปังที่พลใช้เนี่ยต้องบอกว่าทำจากแป้งสาลีที่ไม่ขัดขาวล้วนๆนะครับดังนั้นเนี่ยพวกจมูกข้าวแล้วก็เยื่อหุ้มเมล็ดเนี่ยยังอยู่ครบนะครับเวลาที่เราทานขนมปังประเภทนี้นะครับจึงเปรียบเสมือนได้กับการทานข้าวซ้อมมือหรือว่าข้าวกล้องที่มีคุณค่าทางโภชนาการสูงก่อนอื่นเดี๋ยวเราก็จะมาทาเนยบางๆที่ตัวขนมปังนะครับเนยของเราเนี่ยเวลาที่ทาเนี่ยนะครับควรจะเป็นเนยนุ่มนะครับเนยยังเย็นอยู่เนี่ยนะฮะจะทำให้เราทายากนะครับ แล้วก็เราก็จะไปกดตัวเนื้อขนมปังซะเยอะขนมปังของเราก็จะแบนแต่เลยนะฮะหลังจากที่ทาเนยเสร็จนะครับผมจะใส่แยมส้มบางๆนะครับลงไป เวลาที่จะใส่แยมส้มเนี่ยนะครับผมจะพลิกอีกด้านหนึ่งนะครับคือด้านที่ไม่มีเนยนะฮะเช่นเดียวกันนะครับไม่ต้องหนามากนะครับบางๆก็พอ เสร็จแล้วนะครับ ก็จะใส่เจ้าตัวครีมชีสเนี่ยนะครับ ที่เราผสมไว้กับไข่ลงไปตรงกลางครับ พอแล้วครับแค่นี้ก็เยอะแล้วเอาด้านที่มีแยมกับด้านที่มีแยมเนี่ยนะครับประกบกันลงไปลักษณะนี้ครับ ก็คือสรุปแล้วง่ายๆครับก็คือเราให้ด้านที่เป็นเจ้าเนยเนี่ยอยู่ด้านนอกนะครับเครื่องทำแซนด์วิชของเราก่อนที่จะใช้ต้องอุ่นให้ร้อนดีนะครับดังนั้นเนี่ยเราไม่ต้องทาเนยที่เครื่องแล้วเพราะว่าเนยจะอยู่ด้านนอกของขนมปังใช่ไหมครับวางลงไปเลยครับ หลังจากนั้นไม่มีอะไรแล้วครับคนให้ เครื่องใช้ในบ้านของเราเนี่ยแหละครับเป็นคนทำงานครับอ่ะพอไฟเขาดับแล้วนะฮะแปลว่าของของเขาเนี่ยสีสวยดีแล้วนะครับนี่ครับพลเอาออกมาพักก่อนนะฮะ พยายามวางตรงที่เขามีตะแกรงที่สามารถระบายความร้อนได้นะครับอันนี้สูตรที่พลทำนี่ทำได้หลายคู่เลยนะครับเราอาจจะวางแยมไว้หลายๆรสให้เด็กสามารถเลือกใส่ได้ตามใจชอบก็ได้นะครับบางคนอาจจะอยากใส่บลูเบอร์รี่เชอร์รี่สตรอเบอรี่อะไรก็ได้หมดเลยนะครับอ่ะแล้วครับแล้วเดี๋ยวเรามาหั่นครึ่งแล้วตกแต่งให้สวยงามแล้วกันครับเราก็มาหั่นครึ่งได้นะครับ อย่ากดเขาแรงนะครับ เดี๋ยวไส้เขาแตก อ่าตอกย้ำความหวานนิดนึงนะครับด้วยการโรยไอซิ่งให้สวยงามครับ เรียบร้อยแล้วครับขนมปังชีสเค้กส้มเมนูหวานๆง่ายๆที่พลนำมาฝากนะครับเดี๋ยวในช่วงหน้ามาหวานกันต่อสักครู่หนึ่งครับ มอคค่าเค้กครับเวลาพูดถึงมอคค่าคืออะไรครับมอคค่าก็คือกาแฟนมที่มีส่วนผสมของช็อกโกแลตนั่นเองนะครับวันนี้เราจะทำเค้กที่มีกลิ่นอายของมอคค่าโดยการที่ว่าพลจะทำเนื้อเค้กเป็นชิฟฟ่อนรสกาแฟนะครับแล้วก็แต่งหน้าด้วยบัตเตอร์ครีมที่มีส่วนประกอบของช็อกโกแลตนมนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มทำตัวเค้กกันก่อนดีกว่านะครับสำหรับตัวเค้กเนี่ยนะครับพลมีผงกาแฟสำเร็จรูปแล้วก็มีตัวนมเนี่ยนะครับที่เราจะมาทำให้เป็นกาแฟนมพลจะเอานมเนี่ยเข้าไมโครเวฟให้เขาอุ่นๆนิดหนึ่งอุ่นพอที่ว่า เจ้ากาแฟผงจะละลายได้นะครับส่วนที่เหลือเนี่ยก็คือเราจะมีของแห้งนะครับมีแป้งแป้งเค้กนะครับมีผงฟูนะครับซึ่งพลจะเอารวมกันเลยครับ แล้วก็มีเกลือนะครับรวมกันลงไปเช่นกันนะครับหลังจากนั้นก็เอาเขามาล่อนครับ นมได้แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันนะฮะมาผสมกับกาแฟเนี่ยฮะค่อยๆเทลงไปก็ได้ครับ เห็นไหมครับ ก็จะผสมกันง่ายขึ้นนอกจากความหอมของกาแฟแล้วนะครับพลก็ยังใช้วานิลานะครับใช้ทั้งหมดครึ่งช้อนชาครับ ผสมให้เข้ากันครับอ่าเรียบร้อยแล้วอันนี้เราก็พักไปก่อนนะครับ พลก็จะใส่น้ำตาลส่วนแรกลงไปนะครับในแป้งคนให้เขาเข้ากันนะครับ อ่าสำหรับเค้กมอคค่านะครับพลใช้น้ำมันรำข้าวเพราะน้ำมันรำข้าวทำให้พลมั่นใจได้ว่าพลปลอดภัยจากกรดไขมันทรานนะครับนอกจากนั้นก็ยังทำให้เค้กของเราเนี่ยหอมนุ่มฟูอีกด้วยครับได้ประโยชน์ต่อสุขภาพด้วยครับหลังจากนั้นนะครับสิ่งต่อไปที่เราจะทำก็คือแยกไข่ขาวและไข่แดงครับในตัวแป้งนะครับที่มีน้ำมันอยู่เราจะใส่ไข่แดงลงไปนะครับ พลใช้ไข่ทั้งหมดสามฟองครับตอนนี้นะครับพลเปิดเตาอบไว้แล้วที่หนึ่งร้อยแปดสิบองศานะครับเอาล่ะครับเดี๋ยวเราจะตีส่วนนี้นะครับให้เข้ากันค่อยๆหยอดตัวกาแฟเนี่ยนะครับลงไปครับตรงกลาง เราก็ได้ส่วนประกอบของตัวไข่แดงนะครับเป็นลักษณะนี้นะครับสำหรับไข่ขาวนะครับง่ายๆเลยครับเราก็นำมาตีกับน้ำตาลอีกส่วนหนึ่งครับ พอเขาขึ้นฟูดีแล้วนะครับใส่น้ำตาลลงไปประมาณเศษหนึ่งส่วนสามครับ แล้วพอตั้งยอดอ่อนก็ใส่ลงไปอีกเศษหนึ่งส่วนสาม พอฟูดีแล้วนะครับใส่เศษหนึ่งส่วนสามสุดท้ายลงไปครับแล้วก็ตีนิดเดียวใช้ได้แล้วครับ หลังจากนั้นนะครับเราก็จะเอาสองส่วนนี้มาผสมกันนะครับประมาณสักเศษหนึ่งส่วนสี่เนี่ยครับ คนให้เขาเข้ากันเล็กน้อยใส่ไข่ขาวที่เหลือลงไปครับ แล้วก็ตะล่อมให้เข้ากันครับ พลจะแบ่งส่วนประกอบนะครับใส่พิมพ์ขนาดเก้านิ้วสองพิมพ์นะครับรองด้วยกระดาษไขนะครับด้านข้างไม่ต้องทาเนยนะครับเราจะแบ่งให้เท่าๆกันครับประมาณพิมพ์ละหนึ่งร้อยห้าสิบกรัมนะครับพลก็จะเขย่าเขานิดหนึ่งนะครับ ให้หน้าของเขาเรียบนะครับแล้วก็เคาะอากาศออกครั้งเดียวอย่างนี้ครับ แล้วเราก็นำทั้งสองพิมพ์เข้าเตาอบครับใช้เวลาแค่ไม่นานครับ ยี่สิบถึงยี่สิบห้า นาทีครับเดี๋ยววันนี้เราจะมาทำบัตเตอร์ครีมอร่อยๆกันนะครับผมใช้เนยสดทั้งหมดสองร้อยห้าสิบกรัมนะครับอีกส่วนหนึ่งจะเป็น milk chocolate นะครับแล้วเราก็จะเอามาตั้งบนน้ำร้อนเนี่ยครับค่อยๆให้เขาละลายนะครับอย่าให้เขาร้อนมากเดี๋ยวตอนหลังเราจะมาผสมกับเจ้าตัวของตัวเนยนะครับซึ่งตัวเนยตัวนี้เราจะไปตีให้เขาขึ้นฟูใช้เวลาอยู่ที่ประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีนะครับคุณผู้ชมลองดูนะครับตอนนี้เนี่ยเนยของเราเนี่ยครับจะฟูขึ้นแล้วก็มีสีที่อ่อนลงสีที่อ่อนลงก็มาจากอากาศที่เข้าไปผสมอยู่ใน โมเลกุลของตัวเนยนั่นเองนะครับช็อกโกแลตของผมเนี่ยนะครับละลายดีแล้วในขณะเดียวกันพลลดอุณหภูมิลงมาให้ให้อยู่ที่เรียกว่าอุณหภูมิห้องเลยนะครับพลก็จะค่อยๆใส่ช็อกโกแลตลงไปนะครับตอนนี้เราก็จะตีให้ช็อกโกแลตกับเนยผสมเข้ากันดีนะครับพอใช้ได้แล้วพลก็ปิดเครื่องนะฮะอ่าบัตเตอร์ครีมเรียบร้อยแล้วครับลองดูสิครับเนื้อออกมาสวยทีเดียวนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูเค้กของเราดีกว่าได้แล้วเช่นกันครับ พอเค้กของเราสุกดีนะครับ พลก็พักให้เขาเย็นตัวลงครับนะครับแล้วก็ปาดเค้กให้หลุดจากขอบพิมพ์นะครับอ่า เราก็จะได้ชิฟฟ่อนรสกาแฟทั้งหมดสองชิ้นด้วยกันนะครับหลังจากนี้นะครับง่ายๆครับเราก็จะมาประกอบเค้กสองชิ้นนี้เข้าด้วยกันด้วยบัตเตอร์ครีมที่เราพักไว้ครับส่วนหนึ่งนะครับก็ทาระหว่างชั้นครับปาดให้ทั่วครับ เราก็เอาเค้กอีกชิ้นหนึ่งเนี่ยนะครับประกบลงไปครับ เสร็จแล้วครีมลงที่ด้านบนครับอย่าลืมเหลือไว้ขอบด้านข้างๆด้วยนะครับหลังจากนั้นเราก็แต่งด้านข้างเลยครับ เรียบร้อยแล้วนะครับก็ง่ายๆนะครับเดี๋ยวพลจะเอาเจ้าบัตเตอร์ครีมที่พลเหลือนิดนึงนะครับมาใส่ถุงบีบและบีบให้เป็นดอกๆครับ เราเก็บเขาไปไว้ในที่ที่เย็นๆนะครับแต่ยังไม่ต้องแช่เย็นก็ได้นะครับเดี๋ยวพลจะทำช็อกโกแลตแต่งหน้าแบบง่ายๆครับอันนี้เป็นแฟ้มใส่เอกสารเนี่ยนะครับแล้วผมก็เอากระดาษแผ่นหนึ่งนะครับเอาก้นของพิมพ์เค้กเนี่ยวาดให้เป็นวงกลมเราจะได้ได้ขนาดเท่ากับตัวเค้กนะครับแล้วก็ละลายช็อกโกแลต compound นะครับเราบีบวาดลวดลายนะครับให้อยู่ในตัววงกลมนี่แหละครับเสร็จแล้วพลก็จะเอาเขาไปพักในตู้เย็นนะครับให้เขาเย็นดีแล้วเดี๋ยวเราเอามาแต่งหน้าเค้กกันครับพลจะต้องบอกว่าช็อกโกแลต compound เนี่ยครับแข็งตัวแล้วก็เซ็ตตัวเร็วมากนะครับอ่าละครับเดี๋ยวเราจะเอาเขาออกมาแล้ว ตอนนี้พลก็ค่อยๆลอกเขาออกมาเบาๆนะครับค่อยๆหยิบมานะครับเพราะว่ามือของเราเนี่ยมีความเย็นอยู่นะครับแล้วก็วางลงบนเจ้านี่แหละครับบัตเตอร์ครีม และแน่นอนครับสำหรับสูตรนะครับคุณผู้ชมสามารถเข้าไปดูได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท PHOLFOODMAFIA ดอท คอม ครับวันนี้เวลาหมดลงแล้วพลขอลาไปกับเรื่องหวานๆสวยๆแบบนี้ครับสวัสดีครับ